ปลื้มสุดๆ ปลื้มจิตกับรางวัลสตรีทำงานดีเด่นสาขานักกีฬาในวันสตรีสากลปีล่าสุด เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมากระทรวงแรงงานจัดงานวันสตรีสากลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา เสด็จเป็นองค์ประธานเปิดงานและประธานโล่รางวัลแก่สตรีทำงานดีเด่นจำนวน สามสิบเอ็ด รายจาก แปด สาขาโดยนายเสริมสกุลคล้ายแก้วผู้อำนวยการไฟฟ้าเขต พี เอ เขตหนึ่งภาคกลาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นตัวแทน พี เอ เข้าร่วมในพิธี ณ โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่น ถนนวิภาวดีรังสิต โดยจัดงานภายใต้แนวคิด แรงงานสตรีร่วมใจต้านภัยการค้ามนุษย์ โดยปีนี้ หน่องปลื้มจิตถินขาว นักตบลูกยางสาวทีมชาติไทย ซึ่งเป็นพนักงานของ พี เอ คว้ารางวัลสตรีทำงานดีเด่นสาขานักกีฬา แต่เนื่องจากติดภารกิจในต่างประเทศ จึงให้ปิยนุชแป้นน้อยเพื่อนร่วมทีม เข้ารับประทานโล่รางวัลแทน ปลื้มจิตถินขาวเกิดที่อำเภอไชโยจังหวัดอ่างทอง จบการศึกษาระดับปริญญาตรีและโท จากคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต เมื่อจบการศึกษาก็บรรจุเข้าเป็นพนักงาน พี เอ ในตำแหน่งนักการตลาดกองนโยบายและแผน เริ่มเล่นวอลเลย์บอลตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี ปัจจุบันนอกจากเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ที่ได้รับการกล่าวขวัญถึงมากที่สุดคนหนึ่ง ยังเล่นอาชีพให้กับสโมสรในต่างประเทศอีกด้วย